นิทานของเด็กดี เรื่องนกกระสากับเป็ดน้อย ริมฝั่งหนองน้ำใสแจ๋ว มีนกกระสาทรง สูงชื่อ กระสาแก้ว ยืนสงบนิ่งขาสวยเรียวชูขึ้นฟ้า จ้องมองฝูงปลาตัวน้อยที่ว่ายยวนไปมาด้วยความอยากอาหาร จะงอยปากแหลมคมของมันเตรียมพร้อมเสมอ ที่จะจิกปลาตัวโตที่สุด แต่แล้ววันหนึ่งกระสาแก้วก็รู้สึกเหงาเหลือเกิน มันเบื่อหน่ายกับชีวิตที่เงียบสงบเพียงลำพัง มันอยากมีเพื่อนบ้าง ขณะที่กระสาแก้วกำลังคิดเพลินใจอยู่ นั่นแหละ เสียงร้องเก๊กเก๊กที่คุ้นเคยดังมาจากกลางหนองน้ำ มันหันไปมองก็เห็นเป็ดน้อยสองตัวกำลังว่ายน้ำเล่นน้ำใสอย่างสนุกสนาน เป็ดตัวหนึ่งมีขนสีเหลืองอร่าม ราวทองคำ มันชื่อเป็ดทอง ส่วนอีกตัวมีขนสีฟ้าอ่อนนุ่มดุจปุยเมฆ ชื่อเป็ดฟ้า สวัสดีจ้ากระสาแก้ว เป็ดทองร้องทักเสียงใส วันนี้อากาศดีจังเลยเนอะ สวัสดีเช่นกัน กระสาแก้วตอบเสียงเรียบ พวกเธอว่ายน้ำสนุกสนานจังเลย ใช่แล้วล่ะ เป็ดฟ้าพูดบ้าง เธออยากจะลองว่ายน้ำเล่นกับพวกเราไหมล่ะ กระสาแก้วหัวเราะเบาๆ คงจะดีถ้าฉันว่ายน้ำได้เก่งเหมือนพวกเธอ แต่ขาลายของฉันมันยาวเกินไป ไม่เป็นไรหรอกนะ เป็ดทองปลอบ แต่กระสาแก้วเก่งเรื่องยืนบนขาเดียวนะ ฉันทำไม่ได้เลย ใช่ใช่ เป็ดฟ้าเห็นด้วย เราต่างคนต่างมีจุดเด่นที่แตกต่างกันไป กระสาแก้วรู้สึกดีขึ้นมากที่ได้พูดคุยกับเป็ดทั้งสอง มันรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกต่อไปแล้ว วันหนึ่งขณะที่กระสาแก้วกำลังยืนมองฝูงปลาอยู่ริมตลิ่ง เป็ดทองและเป็ดฟ้าก็ว่ายน้ำเข้ามาใกล้ กระสาแก้ววันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ให้ เป็ดทองร้องบอกด้วยความตื่นเต้น เซอร์ไพรส์อะไรเหรอ กระสาแก้วถามด้วยความสงสัย เราจะสอนเธอว่ายน้ำลึก เป็ดฟ้าร้องตอบกระสาแก้วตาโตด้วยความประหลาดใจ ฉันเหรอ ว่ายน้ำ ใช่แล้ว แค่เธอขยับปีกและขาให้พร้อมกัน เธอจะว่ายน้ำได้เหมือนพวกเราเลย เป็ดทองอธิบายอย่างกระตือรือร้น กระสาแก้วลังเลใจเล็กน้อย แต่ก็อยากลองทำตามดูบ้าง มันจึงก้าวลงไปในน้ำอย่างระมัดระวัง เป็ดทั้งสองคอยช่วยเหลือและให้กำลังใจ กระสาแก้วพยายามขยับปีกและขาตามที่เป็ดทั้งสองสอน แต่ก็ยังทำได้ไม่ค่อยคล่อง ไม่ต้องรีบนะ กระสาแก้วค่อยๆไป เป็ดฟ้าพูดปลอบ ใช่แล้ว เดี๋ยวก็ชินเอง เป็ดทองเสริม กระสาแก้วพยายามต่อไปเรื่อยๆ จนในที่สุดมันก็สามารถว่ายน้ำได้ไกลขึ้นเรื่อยๆ เป็ดทั้งสามตัวว่ายน้ำเล่นกันอย่างสนุกสนาน พวกมันหัวเราะร้องเพลงและแหวกว่ายไปมาในน้ำใส สนุกมากเลย กระสาแก้วร้องออกมาด้วยความดีใจ ฉันก็สนุกมากเหมือนกัน เป็ดทองตอบ เราควรจะมาเล่นน้ำด้วยกันบ่อยๆนะ เป็ดฟ้าเสนอ กระสาแก้วพยักหน้าเห็นด้วยพวกมันว่ายน้ำเล่นกัน จนกระทั่งพระอาทิตย์เริ่มตกดิน จึงค่อยๆ กลับขึ้นมาพักผ่อนบนฝั่ง วันหนึ่งเป็ดทองและเป็ดฟ้าชวนกระสาแก้วไปผจญภัยในป่าใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลจากหนองน้ำ กระสาแก้วตื่นเต้นมากที่ได้ออกไปสำรวจโลกภายนอก มันเตรียมพร้อมด้วยการยืดเส้นยืดสาย และขยับปีกเล็กน้อย พวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่าเดินผ่านดงหญ้าสูง และต้นไม้ใหญ่ พวกเขาได้ยินเสียงนกร้องเจื้อจ้า และเสียงน้ำไหลริน กระสาแก้วรู้สึกตื่นตาตื่นใจ กับทุกสิ่งรอบตัว ดูสิกระสาแก้วนั่นมันกวาง เป็ดทองชี้ไปยังกลุ่มกวางที่กำลังกินหญ้าอยู่ สวยจังเลย กระสาแก้วร้องตอบ แล้วนั่นคืออะไรนะ เป็ดฟ้าถามขึ้นมาเมื่อเห็นสัตว์เลื้อยคลานตัวเล็กๆ นั่นมันกิ้งก่า กระสาแก้วตอบ พวกเขาเดินต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงลำธารเล็กเล็กกระสาแก้วกระหายน้ำมาก มันจึงก้มลงจิบน้ำเย็นชื่น ชื่นใจจังเลย กระสาแก้วพูดขึ้น พวกเราไปหาผลไม้กินกันเถอะ เป็ดทองเสนอ พวกเขาเดินตามเป็ดทองไป จนกระทั่งพบต้นไม้ผลิดอกสีขาวสวยงาม เป็ดทองปีนขึ้นไปบนต้นไม้ แล้วเก็บผลไม้ลงมาให้เพื่อนๆกิน พวกเขากินผลไม้กันอย่างเอร็ดอร่อย พลางชมวิวทิวทัศน์รอบๆ วันนี้สนุกมากเลย กระสาแก้วพูดขึ้น ฉันก็สนุกเหมือนกัน เป็ดทองและเป็ดฟ้าตอบพร้อมกัน เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า พวกเขาก็เริ่มเดินทางกลับบ้าน กระสาแก้วรู้สึกเหนื่อยล้า แต่ก็มีความสุขมากที่ได้มาผจญภัยกับเพื่อนๆ ระหว่างทางกลับบ้านจู่ๆ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มลงฝนตกลงมาอย่างหนัก พวกเขาต้องรีบหาที่หลบฝนพวกวิ่งพล่านไปมาในป่า จนกระทั่งดวงอาทิตย์เริ่มตกดิน พวกเขาก็ยังหาที่หลบฝนไม่เจอ เราหลงป่าแล้ว เป็ดทองร้องขึ้นมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ อย่าเพิ่งกลัวไปนะ กระสาแก้วพยายามปลอบเพื่อนๆ เราจะหาทางออกไปด้วยกัน พวกเขาเดินวนเวียนอยู่ในป่ามืดครึ้ม เสียงสัตว์ร้องดังก้องกังวานไปทั่ว ทำให้พวกเขารู้สึกกลัวมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันหิวแล้ว เป็ดฟ้าร้องขึ้นมา ฉันก็เหมือนกัน เป็ดทองตอบกระสาแก้วมองไปรอบๆ เพื่อหาอาหารให้เพื่อนๆ แต่ก็หาไม่เจอ มันเริ่มรู้สึกสิ้นหวัง อย่าท้อแท้นะ เพื่อนๆ กระสาแก้วพูดขึ้นอีกครั้ง เราต้องอดทน พวกเขานั่งลงพักผ่อนใต้ต้นไม้ใหญ่ พลางมองดูดาวบนท้องฟ้าที่ส่องแสงระยิบระยับ ฉันคิดถึงบ้านจัง เป็ดทองพูดขึ้นเบาๆ ฉันก็เหมือนกัน เป็ดฟ้าตอบกระสาแก้วจับมือเพื่อนทั้งสองไว้แน่น พวกเขารู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยเมื่ออยู่ด้วยกัน ขณะที่กระสาแก้วเป็ดทอง และเป็ดฟ้ากำลังหมดหวังกระสาแก้วก็เหลือบไปเห็นแสงไฟริบๆอยู่ไกลๆมันชี้ให้เพื่อนๆดู นั่นมันอะไรนะ เป็ดทองถามขึ้นมาด้วยความตื่นเต้น เหมือนแสงไฟของหมู่บ้านเลย เป็ดฟ้าตอบ พวกเขาตัดสินใจเดินตามแสงไฟไปด้วยความหวังว่าจะได้พบทางออกจากป่า พวกเขาเดินผ่านป่าทึบและลำธารเล็กๆ จนกระทั่งมาถึงริมขอบป่า เราทำได้แล้ว เป็ดทองร้องด้วยความดีใจ พวกเขาวิ่งออกจากป่าและเห็นหมู่บ้านเล็กๆ อยู่ไม่ไกล พวกเขารีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน ชาวบ้านเห็นพวกเขาในสภาพที่เปียกปอนก็ตกใจมาก พวกเขาพากระสาแก้วเป็ดทอง และเป็ดฟ้าเข้าไปในบ้านและให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่า พวกเขาหลงเข้ามาในป่าลึก ซึ่งเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่าหลายชนิด พวกเขาโชคดีมากที่เจอพวกเขาหลังจากพักผ่อนและรับประทานอาหารอิ่มแล้ว ชาวบ้านก็พากระสาแก้วเป็ดทอง และเป็ดฟ้ากลับไปส่งที่หนองน้ำ ขอบคุณมากนะคะ กระสาแก้วกล่าวขอบคุณชาวบ้าน ขอบคุณมากเลยค่ะ เป็ดทองและเป็ดฟ้าพูดพร้อมกันชาวบ้านยิ้มให้และบอกว่าไม่เป็นไร พวกเขารู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือ เมื่อกลับถึงบ้านกระสาแก้ว เป็ดทอง และเป็ดฟ้ากอดกันอย่างแน่น พวกเขารู้สึกขอบคุณในมิตรภาพที่มีต่อกัน และขอบคุณประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้ในครั้งนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้ว่าเราทุกคนจะมีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา หรือความสามารถแต่เราก็สามารถเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้